เรามาอัปเดตราคาทองวันนี้กันนะครับ ราคาทองวันนี้ประจำวันศุกร์ที่ 22 พฤษภาคม 2563 เรามาดูกันนะครับว่าราคาทองจะมีการขยับเปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อวานมากน้อยขนาดไหน ไปติดตามกันเลยครับ ราคาทองวันนี้ประจำวันศุกร์ที่ 22 พฤษภาคม 2563 เป็นการประกาศครั้งที่ 1 ของวัน ประกาศเมื่อเวลา 9:27 น.ที่ผ่านมา โดยราคาทองวันนี้ปรับลดลงไปจากเมื่อวาน 50 บาท เรามาดูราคาทองคำแท่ง 96.5% กันก่อนเลยครับ ราคารับซื้อบาทละ 25,900 บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ 26,100 บาท ขยับมาดูที่ราคาทองรูปพรรณ 96.5% กันต่อนะครับ รับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ 1,678 บาท รับซื้อเป็นบาท บาทละ 25,438 บาท 48 สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ 26,600 บาท เรามาดูกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ 96.5% ของแต่ละน้ำหนักราคาทองกันต่อนะครับ เริ่มที่ราคาทองครึ่งสลึง ราคาจะอยู่ที่ 3,325 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย 500 บาทจะรวมเป็น 3,825 บาท ขยับมาที่ราคาทอง1สลึง ราคาอยู่ที่ 6,650 บาท บวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย 500 บาทจะรวมเป็น 7,150 บาท ราคาทอง2สลึง หรือราคาทอง 50 สตางค์กันบ้าง ราคาจะอยู่ที่ 13,300 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย 500 บาทจะรวมเป็น 13,800 บาท ราคาทอง 1 บาท ราคาจะอยู่ที่ 26,600 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย 500 บาทจะรวมเป็น 27,100 บาท และปิดท้ายกันที่ราคาทอง 2 บาท ราคาอยู่ที่ 53,200 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย 500 บาทจะรวมเป็น 53,700 บาท โดยค่ากำเนิดเฉลี่ยนี้นะครับ เราคิดคร่าวๆอยู่ที่ 500 บาท แต่ว่าในความเป็นจริง ร้านทองแต่ละร้านจะมีค่ากำเนิดไม่เท่ากันนะครับ บางร้านอาจจะคิดเท่ากับ 500 มากกว่าหรือน้อยกว่า ก็เป็นไปได้นะครับ เราต้องสอบถามทางร้านก่อนนะครับ ที่จะทำการซื้อขายทองกันจริงๆ ว่าทางร้านคิดค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ เราถึงจะบวกกับราคาทองของเราเข้าไป แล้วเราจะได้ทราบราคาทองที่แท้จริงกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆ ออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆ ที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ